จากแดนสตอนะครับนครศรีธรรมราชครับเพชรหัวไซภูเก็ตสิงห์มวยไทย20
โอ้โห
โอ้ยอ้าว
ต้องให้โซทวายหัวร้อนครับ แข้งขวามาครับโซทวาย โอ้ย โอ้ย
เอาละครับเริ่มมาครับ
เกี่ยวไว้
<laughs>
โดยเฉพาะซ้ายหน้าครับโอ้ยดูครับจับแล้วก็สวนด้วยกำปั้นเพชรหัวไซภูเก็ตสิงห์มวยไทยกับโซทวายจากเมียนมาครับ ออกอาวุธกันเยอะขึ้นแล้วครับยกนี้ โอ้ย
โอ้ย
โอ้โหเข้ามานี่ครับขยับแข้งขวาออกก่อน โดนคืนตลอดแล้วครับตอนนี้ครับโซทวาย ผลีผลามไปนี่แหม่บางทีไปบวกแล้วก็อาจจะหล่นครับ อาจจะเตะแล้วเปลี่ยนเป็นหมัดนะครับ
ถีบเท้าหน้าสวยครับลูกนี้จิกไปที่ขอบกางเกงครับซ้ายตบครับ
ส่วนลูกนี้ครับเต็มแข้งเลยครับ
โอ้โหจิ้มลูกนี้แม่เป็นไม้บรรทัดเลยครับ
หน้าร่วงจริงๆครับ
จิ้มตรงๆนะครับนี่ครับสวยงามครับ วางแข้งเตะยัดเข้าไปคืนครับนี่ ดูผลงานครับตบขวาครับเข้าเต็มกกหูวางแข้งครับฟันต้นขาเลยนะครับโอ้โหสวกแข้งนี้สวยครับแต่ว่าโดนกวาดครับโอ้โหดูครับ แม่เกือบหมุนรอบตัวเองครับจับยกหมุนเป็นนาฬิกาครับ วางแข้งไปปลายครับจิ้มขวาครับนี่ครับจังหวะ
จะเตะแล้วเปลี่ยนเป็นหมัดนะครับ
ถีบเท้าหน้าสวยครับลูกนี้จิกไปที่ขอบกางเกงครับซ้ายตบครับ
ส่วนลูกนี้ครับเต็มแข้งเลยครับ
โอ้โหจิ้มลูกนี้แม่เป็นไม้บรรทัดเลยครับ
หน้าร่วงจริงๆครับ
จิ้มตรงๆนะครับนี่ครับสวยงามครับ วางแข้งเตะยัดเข้าไปคืนครับนี่ ดูผลงานครับตบขวาครับเข้าเต็มกกหูวางแข้งครับฟันต้นขาเลยนะครับโอ้โหสวกแข้งนี้สวยครับแต่ว่าโดนกวาดครับโอ้โหดูครับ แม่เกือบหมุนรอบตัวเองครับจับยกหมุนเป็นนาฬิกาครับ วางแข้งไปปลายครับจิ้มขวาครับนี่ครับจังหวะ
เป็นทางการอยู่ในมือของผมแล้ว และกรรมการทั้ง 3 ท่าน ให้ฝ่ายชนะ 29-28 And your winner
คะแนน3 เสียงครับ
by unanimous decision.
เอกฉันท์
Red Corner.
นักชกจากนครศรีธรรมราชครับเพชรหัวไซภูเก็ตสิงห์มวยไทยเอาชนะคะแนนโซทวายจากเมียนมา